สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยามเช้าอากาศเย็นพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงแฮง น้ำหมอกจนย้อยใส่คา เบิ่งดู นี่น้ำหมอกย้อยใส่คา เฮือนหลังใหญ่นะจนหงน้ำ เบิ่งดู จนหง เบิ่งดู เห็นบ่ ป๊าด จนหง หนาว เงียบสงัดเลย บ่คิดว่าว่าวสิอยู่พี่น้อง โอ้ ปล่อยไว้อยู่เฉยอยู่เทิงบ่ อยู่เฉยแหม นิ่งปานหยัง บ่เห็นซ้ำ ตื่นมานึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลง น้ำหมอกลงอันนี้จัก 3-4 มื้อนี่ เห็ดออกอีกแล้วนี่ เห็ดบดนี่ บ่ยังแล้ว ออกแท้ๆ เบิ่งพี่น้อง มันย้อย น้ำหมอกแฮงเลยย้อยใส่คา จนสอดสังกะสีอยู่ ป๊าดโต แฮงอีหลี เย็นก็เย็นบัดนี้ ลุ้นนำกันพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด พี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด อันดอกที่วานที่พากันเบิ่งหั้นนะ ว่ามันสิบานบ่ หรือว่ามันสิเป็นดอกน้อยแล้วหรือแนวใดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต น้ำย้อยขนาดเลย ความชื้นมันหลายโพด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้อง นี่ <laughs> เห็นดอกแล้ว ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นดอกแล้ว นี่ เห็ดเฟืองเนาะ ตัวนั้นก็ออกดอกบ่ฮู้คือกัน แต่อุณหภูมิก็อุ่นอยู่นะในนะ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าความชื้นมันติ มันชื้นเกินหั้นนะ ดอกน้อยมันก็ รอเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ หมุนขึ้นมาเลยทางนั้นนะ มันหมุนขึ้นมาเลย เห็นบ่พี่น้อง หมุนขึ้นมาเลย
แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เปิดเบิ่งนำกัน กำลังฮู้ฟู
โอ้พี่น้อง
หืม
ใหญ่กันแล้ว
ทางไหน
อุณหภูมิมันเริ่มคุมได้แล้วนะ นั่นๆทุ่มดอกหนักเริ่มใหญ่ขึ้นมาหมดเลยนะ
กำลังได้กำลังได้บ่ มันบ่ชื้นเกินไปบ่ อ๋อ
เอาคุม
ดอกใหญ่เลย
นี่เขาคุมได้แล้วคุมได้แล้วพี่น้อง แตกขยะขึ้นมาเลยบ่
จากที่ขาวๆก็เริ่มสีดำบ่
แม่นเริ่มใหญ่ขึ้นมาเลย
อุ้ยทั้งขางก็ออกป่ะนี่นะเห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่พี่น้องทั้งขางนี่ นี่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 ทั้งขางมันนี่
ไหนทางนี้กระเทยดอกเพิ่งลุยเต็มมาหยะอยู่นี่
ทางไหน
นี่จะเบิ่งทางใต้เต็มมาหยะอยู่นี่
ป้าทางใต้ก็ออกพี่น้องเอ้ยเฮาว่าทางขางมันต้องออก นี่ปลาลุงนี่ฝาก เป็นกำลังใจให้ในเด้อแล้วพี่ป้าดอกใหญ่อีหลีนี่ อุกตุกปุกใหญ่กูใครเห็นละโง่อีก ทางขางมันออกเด้อ
แสดงว่าอุณหภูมิ
ทางขางทางใต้เนี่ยบ่ได้เบิ่งเลย แต่ว่าออกไปจังเนาะ
อุณหภูมิมันเริ่มคุมได้แล้วพี่น้อง
บ่สูงเกินไปบ่ต้องตัดเกี่ยตัดใยมันก็ได้ติเนาะ
ตัดเท่ากับเบิ่งวิธีตัดอะไรที่มันใหญ่หลายก็ตัดออกแล้ว
ได้ออกบ่ออกบ่ ไปเบิ่ง ทางผิวมันบ่เปียก
อยู่ทางแจนี่ไงออกขึ้นกัน ก็จะออกเบิ่งเบิด
พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ดีใจเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นก็ยังดีใจน้ำเฮา โอ้ยดีใจน้ำน้องน้ำเด้อนะ ได้กินเฮ็ดแซ่บๆขอบคุณค่ะ
คือว่าเจ้าของที่เห็ดได้นะ พอได้แบบพยายาม คุมมันอยู่พี่น้อง
โอ้ย หึ ออกบ่ ออกบ่
โอ้เขาแรกพี่น้องใครอยากให้เด็กดอกหน่อย
หึ
โอ้พี่น้อง
โอ้ยหลุดปลาเฮ็ดปวกก็
โหออกมาทางขาก็ได้
นี่นะพี่น้องมันออกขางอุ้ยนั่นน่ะนะดาวอันนั้นเก็บเอารถนะ เดี๋ยวนะ ดำขมุมอยู่เนาะ เอ้าสิคุ้มบ่พี่น้อง
คุ้มก็เขาได้เก็บไป2 โลเลยนะ ถือว่า
รูปบลายเนาะ อย่างไรก็ได้กินใหม่ๆสดๆนะ
เขาได้เก็บได้กินมันก็โอเค
อุ้ยทางขางมันผีออกเลยเหี่ยวนี่นะ ค่ะโอ้ต้องเสื้อป้อดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเฮาบ่เห็นมึงดู ป้อแฮงก็ใหญ่ดอกนี่นะ ป้อ โถ
มันไข่อีสักกระดิกกระดอกนี่แหละมันหมักความสื่นโบราณเอาได้นี่มักซ้ำนี่
โอ้เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆวันนี้นะ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้องเลย
เอาจุ่มนี้กัน
แถวพื้นฮะอาจสิบ่เห็นมันบ่จากแถวข้างๆ แม่นอลีนี่ขยะอยู่นี่
นี่ ไหนน้อยบ่
แม่นหน่อย แค่นี้แม่นว่า โอ้
บ่ดำหูเนาะ
ตัวเราก็เห็นมันหมุนขึ้นมานะ พอเนี่ยใกล้ๆก็เห็นมันหมุนขึ้นมาแล้ว นี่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  นี่นี่นี่
ขาว ตุกปุกอยู่พี่มาเก็บตรงนี้ก่อน งามเลย มันบังสิบังแดดไว้ ถ้ามันถึกแสงแดดก็อยากเห็นงาม
โอ้อยู่ข้างนี่ดอกใหญ่อลีเนาะ
ใช่ไปอยู่
โอ้ดอกใหญ่ที่สุดที่เคยเก็บมาอยู่ในขาเลยนะ
บ่
ตอนนี้เหี่ยวแล้วนี่เล็กนาวแล้ว
สำไข่เป็ดไข่ห่านเนาะ ดำขมุกขมุมอยู่ มันละงามมันละมวนตอนนี้แหละ
ตัวอุณหภูมิเขาเริ่มคุมมันได้แล้วพี่น้อง
บ่ชื่นเกินไปเนาะ
นี่มันกำลังเต็มกัน
เอาเลยเอาเลยจุ่มจุ่มนี่
ยังเก็บอีกเพิ่งเติบอยู่
เถอะมาได้ ภูมิใจวะ
ดีใจพี่น้องเพราะว่ายัง เราสามารถคุมอุณหภูมิได้เด้ มันก็บ่ยากบ่ได้ดอกข้อแต่ว่า ถ้าเราบ่รดน้ำตอนเราตัดใยแหละพี่น้องเอ้ย หลายกว่านี้อีก สะอ้อนเลยแหละ โอ้ย น้อง
ต้องเขาห่มแดด ไป
คิดว่าจะคล้องสิปลูก
แก็บใบลงมันเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
มีดอกนั่นนี่
เอาดอกใหญ่ๆดู นี่นะดอกนี่ อ๋อไข่เหนียวมาเบิ่งดูอ๋อ
พี่น้อง
หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งนะคือบ่ใหญ่ปานใด
ไข่เป็ดไข่ห่านแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกนี้นะ
ฉันเห็นเฮาบ่เห็นน่ะบานเนาะ
มันก็สิมีบาร์เดียวเลยเฮาบ่เห็นมันแถวข้างมันนะ
ป๊าดโถ พี่น้อง ความใหญ่ ปุ้งโถ
อ่อนเด้จะดอกใหม่แท้ โอ้ขี้เฟืองก้อนนี้กำลังออกเนาะสู้น่ะกำลังออกนะ ก้อนแรกน่ะกำลังออกใหม่
ดอกใหญ่ดิเก็บเก็บเก็บนี่เก็บนี่ เก็บซื้อดอกน้อยมันเด้อ ดีใจที่ได้เก็บคู่มือ ถือมาสักพี่บัดนี้ พี่ขามาสักพี่
ข้างขานี่กำลังออกนี่
เก็บเอาโหลดดอกนี่
พี่น้องเอ้ย
จงไว้แต่ดอกน้อยมัน
เก็บคู่มือ
ไปเก็บมาใน3 มื้อใช่เนาะ
หักกว่า
จะได้บ่แซ่บตำป่นเนาะพอเราคุยเอาคุยเอาพี่น้องเลย เอาเก็บดูดอกข้างนี้นะ
เอาอยู่นี่ เอาตัวขาวๆนี่
ใช่
นี่นะตัวขาวๆนี่
นี่
ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ มันแข็ง นี่พี่น้อง แบบนี้มันสิใหญ่อยู่เห็นบ่นี่มันดำขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นบ่นี่ใหญ่เบิดอุณหภูมิเริ่มได้แล้ว
เอา ตุกปุกติกปิกอยู่เนาะ เอ้ามื้อนี้สิได้จัก้กิโลอีกโอ้ยจะได้อันพอกิโลบ่
โอ เอามา
ห่วย
บ่ได้โลก็ 6-7 ขีดได้อยู่ดอก
เฮาว่าเพื่อเก็บเบิดนี่อยากได้ทุนคืนพู้นแหละเนาะ
ได้ขึ้นนะ นี่ซุมันออกได้ อันขายโลละ180ก็ห่วย10โลก็1,800 เฮาก็
ธุรกิจใหม่ของเฮาบ่ขนาดนั้นน่ะ เอาเฟืองซื้อเฟืองมาอีกบ่เนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบเฮ็ดขายแล้วนี่เด้
ขอลองอีกก่อนจักเทื่อมาใส่ตัวเก่า
เอ้าปีสิมานี่แบบเป็นธุรกิจของเฮาเลยนะ ลองพี่ลองถือเนาะพี่น้อง โอ้ โหถูดอกใหญ่นะ
โอ้ ยพี่น้อง
สะอ้อนพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
ไปสิว่าเฮาเวอร์กัน
อุ้ยมีดอก ใบยังกะยา เฮาอันบ่คิดว่าเฮาสิปลูกแล้วมันสิได้กินแบบนี้นะเพราะว่าหลายคนปลูกเขาเจ้าถิ่มหมดเลยเขาบ่มีเขาเจ้าก็ถิ่ม มันบ่ได้แบบนี้เขาหัวหน้าก็ถิ่ม
แม่น
พอเฮาได้เก็บในนี่คู่มือก็ถือว่า
หนักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเฮาจังดีใจพี่น้องครั้งแรกที่เฮาลองแล้วมันได้ผลผลิตแบบนี้นะ
<laughs> มันคือความภูมิใจเนาะพี่น้องอย่าเขา
แม่น ไอ้ที่ว่าเฮาเวอร์หรือว่าอิหยังก็เฮาบ่ได้ว่านะเพราะว่าเฮาดีใจที่ว่าเฮาเฮ็ดได้ดอกนี่
<laughs> คนดีใจเนาะ
ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะ
มีถือดอกน้อยไหมใช่เนาะบ่ถือดิ
โอ
โอ้้เธอพี่น้อง
พี่น้องว่าได้ใดไผสิว่าเฮาซ้ำเจอทองคำบ่ โอ้ก็ถล่มไปทาง
<laughs>
นี่ บางคนจะว่าดีใจปาน ได้ทองคำเลยแม่นนี่แหละคือทองคำของเฮา
ทองคำมาบ่คือคนอื่นเนาะ
บ่คือคนอื่นนี่คือทองคำของเฮา
ดอกนะข้างใน
เดี๋ยวเฮาดีใจหลายที่เฮาได้เก็บแบบนี้ ซึ่งหลายคนที่เขาเจ้าลองแล้วมันบ่ได้เขาเจ้าถิ่มแต่เฮา มาลองครั้งแรกเฮาได้ซำนี้
เอามีหลายคนได้เฮาใจออกตั้งแต่เหมือนเฮาสั่งมาเลยเฮาไปอ่านคอมเมนต์น่ะเด้ คอมเมนต์ร้านที่เฮาซื้อหั้นนะพี่น้องแล้วว่าเขาว่ามันบ่ออกบ่ออก เอ้าเซ็ตของข่อยว่าซั่นถูกหลอกอีกแล้วว่าซั่นเห็นเขาคอมเมนต์บอกว่าบ่ออกได้แล้วว่ะ บอกกันว่าซั่นสิได้กินอยู่บ่น้อ ถือว่ายังน้อยเนาะบัดนี้
เนาะ มื้อแลงเจอกันใหม่ป้อหลายยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ห่วง
บ่ได้ฮดบ่
บ่
ถ้ามีแบบละอองฝอยๆนะเนาะมาฮดเนาะ
บ่ฮดก็ได้เพราะความชื้นนี่เห็นบ่นี่ มันชื้นแค่นี้ก็พอแห้งแล้ว เฮ็ดเฟืองมันก็บ่ได้มาความชื้นหลายปานใด
เฮาก็เปิดอากาศตอนเฮาเก็บไปเลยเนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เปิดบ่วานเปิดแต่น้อยหนึ่งเนาะ
มีรูระบายอากาศมันอยู่เด้
ไม่ใช่รูของแกมันเสียแล้วบ่
ผู้เด้ผู้
เออ นี่ยังกิมจีมอยู่ สะออนเด้พี่น้องเอ้ย สะออน ความภูมิใจ มีดอกที่เฮาบ่เห็นบ่
หาอยู่
ทางนั้นบ่มีบ่ ป๊าดโถพี่น้อง
เอาบ่ดอกขาวๆ สักขา
ตุกปุกติกปิก
อุณหภูมิร้อนแล้วแต่ขาวนะ
แต่ไข่งาม โอ้โถ โห โอ้ ไก่ไปถล่มเถียงนาหน่อยเท่าไหร่ เน่าวะ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว ปิดโลด ถืกแสงแดดนำเนาะ เดี๋ยวเอาไปชั่งน้ำหนักเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิได้เท่าใดเนาะ เห็นแบบนี้ก็มันงามงาม เบิ่งอยู่ฮ่มแฮง <laughs> หวานหวานเลยพี่น้องเอ้ย ความแซ่บบอกเลย แซ่บหวาน ขึ้นมาเถียงชั่งเบิ่งน้ำหนักเห็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง สะออนบ่ดอกมันใหญ่อีหลีได้เลย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับแล้ว รอบนี้
เพิ่งตื่นนอน
หลายเติบอยู่รอบนี้ 7-8 ขีดอยู่เด้อ โอเพอโลไปเลย รอบนี้นะ
มา 7 ขีดไปจ้ะ
เฮ้อ โล 1 ขีดรอบนี้
โล อ่ะ โลซะๆ
ดอกใหญ่
อาทิเป็นโลซะพี่น้อง
โลหนึ่งนะ
ห้ามแน่มาดูห้าม น่าแน่เบ้อ
โอ้ โลหนึ่งมีน้อย
ได้โลหนึ่งแม่เก็บมื้อเช้านี่
นี่แต่ดอกใหญ่ๆ ได้โลหนึ่ง โอ้ พี่น้อง
ก่อยฮักกะตื่น บอกหย่าดู อะไรพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งมาชม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี คือความภูมิใจและก็ดีใจเนาะพี่น้อง ที่เฮ็ดได้
เฮ็ดออก